นี่จะรีวิวอะไร
เริ่มใหม่นะ อันนี้จะรีวิวบ้านครับ บ้านลอยฟ้าเยอะๆ ที่มอนสร้างเอง
หรูหรามาก ราคาประมาณพันล้านบาท
ใช่ เริ่ม งั้นมอนมารีวิวบ้านก่อน
โอเค
นี่บ้านมัง
อ่ะ มีอะไรบ้าง
มีผมแหละ
ฮะ
นี่
มี อันนี้คือ
ผม
พรม
ใช่
พรอมพรม
อันนี้คือที่เก็บของต่างๆ เยอะไหม
โอ้โหมันชักเวอร์วังมากอะ
อันนี้น้ำตกเอาไปดูคลายเครียด อันนี้อ่างซากุซี่
อ่างสกุตซี่
อันนี้
ปาด
อะไรนะเตาผิง
เตาผิง เออ
มีต้นไม้ในบ้าน อันนี้ทีวีโนโซฟา
เออ ว้าว ว้าว
อันนี้ที่นอนมีผ้าห่มสีขาว
ผ้าห่มสีขาว
มีหนังสือไปอ่านด้วย ข้างบน
หนังสือ อ๋อหรูหราหมาเห่า
แล้วก็
แล้วไฟจะไม่ไหม้หนังสือแล้วเนี่ย
ไม่
<laughs>
อันนี้ที่ศึกษาข้อมูลแบบขั้นสุด เงียบมาก
อืมเพื่อจะเรียนเป็นด็อกเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้เค้กเอาไว้กิน
ทำไมต้องเอาเค้กมาวางไว้ไปทั่วด้วยอ่ะ
ไปดูสัตว์ชั้นสองดีกว่า มอนทำบันไดเองเลยนะ
อืมบันไดไม่มีที่จับระวังตกหัวแตกนะ
แต่ได้
อุ้ยทำไมสัตว์เลี้ยงอะไรเยอะแยะทาสแมวเหรอ
มีหมาด้วย นี่
แมวกับหมาไม่กัดกันเหรอ
อันนี้ อาหาร อันนี้น้ำ ไว้เล่น
เออ
น่ารัก
รู้ล่ะเนาะ
มันไปตีมันอ่ะ อันนี้ที่อาหารมัน มีปลา
อาหาร
อันนี้เอาไว้สำหรับปลาไว้แมววันนี้ เนื้อเอาไว้ให้หมา
เออ
เฮ้ย
เลี้ยงด้วยกันไม่กัดกันเหรอ
เดี๋ยว อันหมาต้องกินกระดูก ไม่กัดครับ
โอ้โหเกิน
มา
ตาลายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมอนพามาดูวันนี้
นี่คือที่ไหน
จริงๆตอนเนี้ยตรงเนี้ยมอนสร้างเป็นออบบี้เอาไว้กระโดดแต่มอนขุดออกแล้ว
อืมแล้วจะสร้างเพิ่มเติมไหมบ้านหลังนี้
สร้างครับ
โอเคถ้าเราเพิ่มเติมตอนไหนแล้วเราก็มารีวิวอันนี้คือส่วนของ
น้องมังกรครับอุ้ย
ฟาร์ม ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีวัวเห็ด
โอ
มีไก่ฟักไข่เต็มเลย
้ อุ้ยเก็บไข่สิคะ
เก็บ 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 เก็บ
เก็บไข่สิคะ
แล้วก็มีกระต่าย แต่ว่าตัวนี้แปลงหน่อยพันธุ์ใหม่ กระต่ายดำมีตัวเดียว
พันธุ์อะไรอะ กระต่ายดำ
หมู
วัวนม
มีลูกด้วยนะ
อ้าวออกลูกแล้ว
อันนี้วัวอันนี้ก็ลูกเหมือนกัน อันนี้แพ้สีนี้แปลกอยู่คนเดียว ฆ่ามันเลยไหม
ไม่ฆ่าจะฆ่ามันทำไม แกะดำไงเขาเรียกอ่ะ ทำไมจะต้องฆ่ามันด้วยโอเค ไปยัง
ไปแล้ว เดี๋ยวให้มอนเดี๋ยวมาให้ดูรวมๆอุ้ย ยังไม่เห็นเซเว่น
โอเค ไป มีเซเว่นด้วยนะทุกคน
นี่เซเว่น
คือราคาพันล้านอะบ้านหลังเนี้ย
แล้วเป็นบ้านที่ ลอยฟ้า
ลอยฟ้าด้วย
เพราะว่าไว้เพื่อเอาชีวิตรอดเราจะได้พอเราตกเราจะได้แบบย่างในการเก็บ
อือหือ
เป็นไง
เป็นไงสามเสา
แล้วมีรั้วด้วยนะรั้วสวยไหม
เป็นไง บ้านสามเสาอะทุกคน
นี่ก็เป็นรอบๆหมดแล้วครับ
เออดูหรูหรานะ ดูหรูหรานะ
แต่บ้านนี้ใหญ่มาก
โอเค เดี๋ยวต่อเติมคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกใช่ปะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค